ครับกราบสวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้ก็ เป็นช่วง พระเก่าๆครับระดับ 200 ปีขึ้นนะครับ ถึง พันปีไปเลยที่ผมได้รวบรวมเก็บรักษาไว้นะฮะ นี่ผมก็ทำการแกะออกมาจากกรอบเรียบร้อยแล้ว นี่เขาเรียกว่าเป็นพระขุนแผนนะฮะ จริงๆก็เป็นพระพุทธชินราชแหละฮะ ถูกย่อส่วนมาครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นรอยกดลงรักไว้ฮะ ผม เห็นของเก๊ในตลาดก็เยอะเหมือนกันนะ ตรงนี้นี่จะมี ถ้าสังเกตดูดีๆเนี่ยก็จะมีคราบทองเก่านะอยู่ตรงนี้ฮะ อันนี้นี่เป็นเขาเรียกว่าคราบกุนะเนี่ย แต่ไม่ชัวร์ผมไม่ชัวร์ว่าเป็นกุไหนฮะ แต่พิมพ์มันเป็นเหมือนของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะ ซึ่งการเปิดกุของวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยที่เขานิยมกันน่ะ แต่ก่อนหน้านั้นน่ะตอนที่วัดมันล้างไปอ่ะที่ คนที่นักขุดพระ ยุคเก่าๆอ่ะ 60-70 ปีที่แล้วอ่ะเขาไปขุดเขาได้มาก่อน ก่อน คนที่เขาจะไปขุดอีกนะ ก่อนคนที่เขาแบบ เขาเรียกว่าไง พวกล่าสมบัติอ่ะ <laughs> มันไปล่ามาก่อนที่ เมื่อก่อนที่มันจะเป็นข่าวเมื่อ ประมาณ 30-40 ปีที่แล้วนะผมจำไม่ผิดนะการเปิดกุของวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยแต่ว่าก่อนหน้านั้นน่ะมันมีมาก่อนหน้านั้นอีกนะ ซึ่งก็โดนกับทุกวัดนะเพราะว่าอยุธยานี่มัน เขาเรียกว่าวัดมันเยอะครับแล้วบางที่มันไม่ได้แบบ ไม่ได้รับการดูแลเท่าที่ควรนะก็มีการขุด นะมันก็เลยทำให้ โดน มันก็เป็นการทำลายวัตถุไปด้วยครับแล้วมันก็ <laughs> มีการปล้นหาทองกันนะครับสมัยก่อนเขาหาทองกันนะ หาทองหาอะไรกัน พระนี่เขาจะไม่สนใจจะเอาทองคำมาไปหลอมแล้วขายแต่หลังๆมาพระเริ่มมีราคาครับเขาก็ เป็นการขุดพระซะมากกว่านะครับ สังเกตดูนี่นะครับเป็นทองคำเก่านะฮะอยู่ในนี้นะฮะ ของแบบนี้ครับบางทีเจอในเจออยู่ บนเจดีย์บนวิหารแล้วก็อยู่บนหลังคาโบสถ์เก่าๆนะฮะ ก็ไม่ชัวร์ว่ามาจากตรงไหนครับแต่ว่ามันเป็นศิลปะของวัดใหญ่ชัยมงคลนะฮะเหมือนกันเลยฮะ คาบรักนะฮะ ไม่มีใครรู้แน่นอนนะครับว่ามีกี่องค์ฮะ แล้วก็บรรจุไว้ตรงจุดไหนบ้างฮะ ต้องถามพวกขุดพระรุ่นเก่าๆฮะ สวยมากองค์นี้ สำหรับผมนะผมว่ามันสวยมากเลยนะ มีรอยทองคำเก่านะองค์นี้นี่ถ้าดูองค์จริงเนี่ยมันจะสวยมากนะเพราะว่า กล้องผมมัน ประสิทธิภาพมันไม่ได้สูงอะไรนะ เป็นเคลือบสังคโลกเก่านะครับ ลงรักไว้อย่างดีนะฮะ เนี่ยมีรอย คราบกุนะครับ ก็มีความเก่ามากๆเลยนะเนี่ยตรงนี้ ตามประวัติก็เป็นของพระนเรศวรนะฮะไปรบชนะแล้วก็กลับมาสร้างครับเป็น เหมือนเป็นชัยชนะครับเป็นฤกษ์มงคลดีก็เลยสร้าง พระมา ฉลองนะฮะชัยชนะ แต่ที่เขานิยมไม่ใช่ลักษณะนี้นะครับแต่ว่าลักษณะ แบบนี้ครับมัน เขาเรียกว่าไงมันอาจจะคนมองข้ามมาแต่จริงๆมันเก่า พอๆกับยุคนั้นแหละครับ แขนอ่อนนะฮะเขาเรียก <laughs> พระสมเด็จพิมพ์วัดใหญ่ชัยมงคลแขนอ่อนนะ ก็ไม่ทราบแน่ชัดนะว่า บรรจุไว้ อยู่ตรงจุดไหนบ้าง <laughs> ผมก็กำลัง หาข้อมูลนะฮะ ว่ามันแบบมาจากจุดไหนกันแน่มันก็ดูลึกลับดีนะครับองค์นี้ ไม่รู้ว่าต้องถามพวกขุดพระรุ่นเก่าๆครับ <laughs> พวกลุงๆอายุ 40-60 ปีอะไรเงี้ยเนี่ยพวกนั้นเขาจะรู้ดีฮะ ขุดล่าสมบัติกันเลยแหละยุคนั้น งานเคลือบสังคโลกเก่าอะลงรัก มันทำให้มองเห็นจริงๆสังคโลกมันก็มีรอยร้าวแตกด้วยนะเนี่ย ถ้าล้างดูดีๆแต่ว่ามันโดนลักเคลือบแล้วก็ทองคำ ติดเคลือบไว้นะถ้าทำความสะอาดอ่ะมันก็จะเห็นเป็นรอยสังคโลกแตก ยับเลยเนี่ย ตรงนี้ก็เนื้อขาวนะจริงๆเนี่ยแต่ว่ามันโดนลักเคลือบไว้ฮะ ถ้าล้างลักออกมาก็มันจะเหมือนของวัดใหญ่ชัยมงคลเลยฮะที่เขานิยมกันก็คือเนื้อจะขาวครับแล้วก็มีรอยกด แล้วก็สังคโลกนี้ก็จะมีการแตกลั่นนะฮะ คือถ้าล้างทำความสะอาดก็จะเห็นเหมือนกันนะ องค์นี้ เห็นเหมือนกันเลยนะฮะไม่ต่างกันเลยฮะ เหมือนกันเป๊ะนะฮะไม่ต่างกันเลย แต่ว่าคราบลักคราบปิดทองมันเยอะนะฮะก็เลยไม่สามารถมองเห็นได้นะฮะ ซูมเข้าไปอีกหน่อย นะฮะ ก็เอาไว้ให้ทุกท่านได้รู้ได้รับชมมาบางทีอย่าไปฟังข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตหรือว่า พวกเซียนพระที่ตั้งตัวเองเป็นเซียนโดยไม่ เข้าถึงวงในได้ครับบางพูดงูปลาปลาพูดต่อกันมาแต่ว่าบางทีเราต้องไปศึกษาจาก ผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านนะแล้วก็ ทางที่ดีอ่ะพวก ขุดกุในอยุธยาถ้ารู้จักก็จะดีนะ ก็ลองไปคุยด้วยมันจะเขาเรียกว่าเขาก็จะบอกได้ <laughs> เหลือไม่กี่คนแล้วครับคนที่ขุดที่อยุธยาตายไปก็เยอะครับส่วนใหญ่ มันเฮี้ยนนะวัดแต่ละที่ ขุดไปบางทีก็เจอดีบ้างอะไรบ้าง <laughs> แต่มันก็เป็น เรื่องมงคลเหมือนกันนะที่เราชนะมาได้พระนเรศวรเราชนะ รบ ปกป้องบ้านเมืองมาได้นะครับ ก็เป็นเหมือน ตัวแทนนะฮะพระองค์นี้ก็เป็นเรื่องราวดีๆนะครับที่บรรพบุรุษเราได้เสียสละปกป้องบ้านเมืองรบกันมานะครับ มันก็ชื่อมันก็มงคลอยู่แล้วของวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยสร้างก็เป็นเรื่องมงคลแล้วเราปกป้องบ้านเมืองได้ครับไม่ตกเป็นเมืองขึ้นของใครนะครับคนไทย ก็เป็นเรื่องน่ายินดีครับ สำหรับวีรกรรมของ บูรพมหากษัตริย์เรานะครับบรรพชน ก็สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ให้ดูด้านหลังอีกรอบครับ ครับไปแค่นี้ครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ